พปรชชงชุดนโยบายปลดล็อกโครงสร้างทางเศรษฐกิจ พรรคพลังประชารัฐเปิดเวทีพลิกมุมคิดการเงินการคลัง ร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย ชงชุดนโยบายปลดล็อกเชิงโครงสร้างช่วยคนไทยฝ่าปัจจัยเสี่ยง วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรรคพลังประชารัฐ พปรช ได้จัดกิจกรรมเวทีวิชาการพรรคพลังประชารัฐในหัวข้อพลิกมุมคิดเรื่องการเงินการคลัง เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยนายธีรชัยภูวนาถนุบาลประธานกรรมการด้านวิชาการและดร.อุตตมสาวนายน ประธานกรรมการด้านนโยบายพรรคพลังประชารัฐและปฏิรูปประเทศเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อนำเสนอมุมมองที่เป็นประโยชน์ในการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ ในภาวะที่ไทยกำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัว ซึ่งจะนำไปเป็นข้อเสนอให้กับรัฐบาลในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศ พร้อมเสนอแนะมาตรการแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจทั้งระบบที่จะนำมาสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ นายธีรชัยภูวนาถนรานุบาล ประธานกรรมการด้านวิชาการกล่าวว่า จากการที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการคลังได้เปิดประเด็นการหารือให้ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมแก้ปัญหาระบบเศรษฐกิจของไทย เพื่อให้เติบโตได้อย่างเข้มแข็ง และสามารถรับมือกับปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นรอบด้านได้นับเป็นเรื่องที่สำคัญ และเห็นด้วยกับแนวทางของนายกที่ต้องเร่งเข้าไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่สั่งสมมานาน ดังนั้นการที่รัฐบาลต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับธนาคารแห่งประเทศไทย โดยต้องดำเนินการในสามประเด็นหลักคือ หนึ่ง การมีวินัยทางการคลัง สอง ลดการใช้เงินภาษีราคาพลังงานแต่ปรับเปลี่ยนการปรับโครงสร้างราคาพลังงาน เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างผลกำไรของธุรกิจน้ำมันและการช่วยเหลือประชาชน สาม มีมาตรการเร่งเพิ่มทักษะของแรงงานให้สอดรับกับทิศทางของการพัฒนาเศรษฐกิจ ในระยะยาวรวมถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเพิ่มศักยภาพของอุตสาหกรรมให้สามารถแข่งขันได้ ซึ่งเชื่อมั่นว่าทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทย หามาตรการและนำเครื่องมือมาสนับสนุนให้เกิดการขับเคลื่อน อื่นระบบเศรษฐกิจได้อย่างเป็นรูปธรรม นายธีรชัยภูวนาถนุบาล ประธานกรรมการด้านวิชาการ ด้านดร.อุตตมสาวนายน ประธานกรรมการด้านนโยบายพรรคพลังประชารัฐและปฏิรูปประเทศเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนกล่าวว่าเศรษฐกิจประเทศไทยยอปีนี้อยู่ในขั้นวิกฤต หรือไม่นั้นยังเป็นข้ออภิจารณาของหลายฝ่ายแต่ก็มีความชัดเจน จากตัวเลขเศรษฐกิจที่แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางและที่สำคัญมีการประเมินว่าเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวอย่างช้าๆและอาจจะยังช้ากว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนท่ามกลางปัจจัยความเสี่ยง จากทั้งสถานการณ์โลกและภายในประเทศเอง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อโอกาสการเติบโตทางเศรษฐกิจในการฟื้นตัวอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง จึงมีความจำเป็นต้องมียุทธศาสตร์เพื่อผลักดันเศรษฐกิจไทย ให้เกิดการฟื้นตัวพร้อมกับเติบโตต่อเนื่องประกอบด้วย หนึ่ง นโยบายการยกระดับขีดความสามารถของประเทศ เพื่อให้คนไทยให้ก้าวทันโลก เร่งการลงทุนของภาครัฐ และสนับสนุนเอกชนให้ลงทุน ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งคมนาคม และดิจิทัลอุตสาหกรรมเป้าหมาย มีการพัฒนาทักษะคนไทยทุกช่วงวัย ซึ่งต้องอาศัย มาตรการการคลัง และอื่นๆ เช่น มาตรการด้านภาษีการจัดหาแหล่งทุน และร่วมทุน สอง การเร่งแก้ไขปัญหาที่สั่งสมมานาน โดยเฉพาะปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาหนี้สิน และการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชน และธุรกิจ พร้อมสร้างโครงข่ายการคุ้มครองทางสังคม ทั้งทางด้านสาธารณสุข และหลักประกันรายได้ชราภาพเพื่อรับมือสังคมสูงวัย เพื่อให้คนไทยมีความเข้มแข็ง สามารถประกอบอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต สาม การเสริมสร้างความยั่งยืนทางการคลังเช่น การปฏิรูปโครงสร้างภาษีให้สอดคล้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ในอนาคต และปฏิรูประบบการจัดสรรงบประมาณให้ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน ดร.อุตตม สาวนายน ประธานกรรมการด้านนโยบายพรรคพลังประชารัฐ และปฏิรูปประเทศเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน